วันที่ สิบ เมษายนปี สองห้า ค่ะ บริษัทให้พี่กิบินไปก่อนคุณลูกค้าจะถึงนะคะ เครื่องลง ห้า ทุ่มค่ะเลย ได้พักใน haneda ตึกหนึ่งนะคะ ชื่อ First Cabin ค่ะ บริษัทจองให้นะคะ ห้องขวามือเป็นห้อง common ค่ะ สามารถใช้ได้หมดนะคะ หลังจากเช็คอินแล้วเอากุญแจมา front บอกว่าพี่กี่พักในโซนของห้องของคุณผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในหมวด K ค่ะ ก็เดินเข้าไปหาห้อง อ้าว ดูห้องกันค่ะ เป็นการพักที่นี่ครั้งแรก ก็ไซส์ขนาดพอประมาณนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กชั่วคราวเท่านั้นแค่คืนเดียวนะคะ พรุ่งนี้ก็ออกมีเซฟให้มีกุญแจให้ให้ใส่ของตอนไปอาบน้ำอองเซ็งอะเนอะโอเค นี่เป็นห้องเล็กกว่าห้องพี่กิก็มีด้วยนะคะ แต่บริษัทจองให้ขนาดห้องกลางๆ ขอบคุณมากเลย สะดวกสบายที่นี่มีห้องอาบน้ำรวมนะ มีอองเซ็งด้วยนะคะ ก็ห้ามเสียงดังมีทีวีให้ แต่วิธีการฟังก็ต้องรับสายต่อเสียบเข้าหูนะคะ มีรองเท้าแตะให้ใช้เดินในตอนเดินไปห้องอาบน้ำห้องส้วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ห้องขนาดน่ารักน่ารักแนะนำเลย First Cabin haneda